สวัสดีครับ ผมหนึ่งนะครับ จากโรงกลึงทรัพย์ทวีลำพูน เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องเกจค้างให้ดูนะครับ ซึ่งมันอาจจะมันห้าสิบห้าสิบได้หรือไม่ได้มันเป็นไปได้นะครับเนาะโอเค อันดับแรกครับ หลังจากที่เพื่อนๆรู้แล้วว่าเกจของเพื่อนๆค้างแบบนี้แล้วเนี่ยนะครับเนาะอันดับแรกเสร็จเพื่อนๆไปหาประแจปากตาย หรือเป็นประแจเลื่อนนะครับเนาะเอามาจับอยู่สองตัวนะครับเนาะหนึ่งก็คือเอามาจับตรงนี้ ตรงมันเป็นตรงเหลี่ยมนี้นะครับเนาะอ่าอีกอันนึงคือจับตรงข้อต่อที่เป็นทองเหลือง ตรงนี้พูดง่ายๆเลยเพื่อนๆเห็นไหมตรงนี้มันมีเกลียวปกติเนี่ยเนี่ยมันจะต่อเข้ากับข้อต่อทองเหลือง ก็จับตัวหนึ่งก็คือจับแบบนี้นะครับเนาะหลังจากนั้นเสร็จก็จับแล้วก็หมุนตัวนี้ออก เอาง่ายๆนะครับ จะต้องมีปากกาจะต้องมีประแจปากตายสองตัว ตัวหนึ่งจับตรงที่มันเป็นข้อต่อตรงทองเหลืองเกลียวใน กับอีกอันหนึงก็คือจับตรงนี้ หรือจับตรงเดียวก็ได้แล้วก็ใช้มือหมุนเอานะครับเนาะอ่าหลังจากนั้นเสร็จถ้ามันออกมาแบบนี้เสร็จนะครับเพื่อนๆวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือหนึ่งพอออกมาแล้วแล้วเสร็จใช่ไหมครับ ก็ใช้ปากของเราเนี่ยดูดดูดเบาๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ดูดเพื่อให้มันเหมือนกับเป็นแบบเป็นแผ่นสปริงด้านในเนี่ย มันเด้งกลับขึ้นมาครับดูนะเห็นไหมครับ เราเบาๆ อันนี้คือมันเป็นตัวอย่างนะ ซึ่งถ้าเกิดมันเป็นตัวใหม่นะ โอกาสเราเวลาเราดูดเป่าดูดเป่านิดนึงเนี่ย เข็มตัวเนี้ยมันจะกลับมาที่ศูนย์ แต่ตัวเนี้ยที่ผมทำให้ดูเนี่ยคืออันนี้มันเสียเกินเยียวยาละ ซึ่งอันเนี้ยที่ผมเดาเนี่ยคือผมดูดอย่างเดียวนะครับ ผมดูดเบาๆ เหมือนเราดูดน้ำครับอ่ะสมมุติว่าเวลาเข็ม สมมุติว่าเข็มเนี่ยมันกลับมาที่เลขศูนย์แล้วนะครับเนาะ ให้เพื่อนๆเป่า เป่าดูด เป่าดูดเบาๆนะครับ ผมเน้นคำว่าเบาๆนะ เพื่ออะไร เพื่อเป็นการเอ็กซ์ไซส์สปริงที่มันเป็นสปริงเข็มด้านในแค่นั้นครับ เนี่ยเนี่ยครับ ประมาณเนี้ย อันนี้สม อันนี้ อันนี้คือตัวนี้ไม่ดีนะครับ แต่อย่างที่ผมบอกคือ เวลาเราคลายเสร็จเนี่ย และให้เราดูด อ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูดค้างนะ เห็นไหมครับ พอผมดูดค้างเสร็จ เข็มมันจะกลับมาที่เลขศูนย์ เดี๋ยวผมจะเป่าค้างไว้นะครับ เห็นไหมครับ ก็ประมาณเนี้ย เป่าดูด เป่าดูด เบาๆ เบาๆ ซึ่งถ้าเกิดสมมติในกรณีที่มันดีจริงๆนะครับ เข็มมันก็จะกลับมาที่เลขศูนย์ ให้เป่าดูด เป่าดูด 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 ซ้ำ เพื่อให้ ให้ เพื่อให้สปริงด้านในเนี่ย มัน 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 มันคืนตัวอย่างนี้ดีกว่าครับ แต่ในกรณีที่มันไม่ดีจริงๆ มันก็จะเป็นแบบนี้เลย คือดูเป่าดูด เป่าดูดยังไง มันก็จะค้างอยู่ที่เดิมอย่างเงี้ยครับ ก็เพื่อนๆก็ทักมาได้เลย เสร็จ ไอ้พวกเนี้ยมันมีขายทาง Shopee ซึ่งผมจะให้เบอร์โทรกับร้านไปเลย เพื่อนๆสามารถที่จะหาซื้อกันเองได้เลยนะครับผม ขอบคุณครับ